สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ EP นี้ครับ เราจะมาเข้าสู่ช่วงการเปิดการ์ดกันอีกแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นการ์ดที่ถ้าใครเกิดทันยุคผมเนี่ย ผมมั่นใจว่าต้องรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้ อย่างยุค 90 เนี่ยก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานเลยครับ อย่างดราก้อนบอลใช่ไหมแต่ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นมาคู่แล้วก็ใกล้เคียงกันตอนนั้น เพราะว่าเป็นตัวละครที่เด็กๆเนี่ยเอามาเล่น คือเรียกว่ายอดฮิตเหมือนกัน อย่างดราก้อนบอลเนี่ยก็จะมีพลังคลื่นเต่า อย่างตอนนั้นเนี่ย YuyuHakusho เนี่ยก็จะมีพระเอกของเราอุราเมชิยุสุเกะที่ใช้กระสุนวิญญาณ แล้วก็ยังมีฮิเอด้วยที่ปล่อยคลื่นมังกรดำ ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนสุดคลาสสิกแล้วก็ตำนานในยุคนั้น โดยเฉพาะภาคที่ผมชอบมากๆ ก็คือภาคประลองยุทธแห่งโลกมืดที่ทั้ง 4 คนเนี่ยใส่ costume อยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ตอนนั้นเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาดูช่อง 9 การ์ตูนครับ เพื่อเรามาดูว่าการประลองนัดนั้นเนี่ยใครจะชนะทีมไหนจะแพ้ ทีมไหนจะพลิกกลับมายังไง บางคน 2 คนเนี่ยแพ้ไปแล้ว 2 คนแรก 3 คนหลังชนะก็มีบางทีคนแรกชนะ คนต่อไปแพ้ คนต่อมาชนะ คนต่อไปแพ้มาตัดสินกันคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่ตอนเด็กเนี่ยผมแบบอินแบบมากๆ ตอนนั้นถึงขั้นว่าเราสมัยเล่นเกมบอยหรือมีเกมอะไรตอนนั้นที่ออกมาเกี่ยวกับ YuyuHakusho เนี่ยแทบจะต้องรีบซื้อมาเล่นครับ คือชอบขนาดนั้นจริงๆในยุคนั้นนะ และปัจจุบันตอนนี้ครับ เรื่องนี้มันก็ยังไม่หายไปไหน ก็เนื่องจากว่าเป็นผลงานของคุณโทงาชินะครับ ที่ก็ยังวาดการ์ตูนยอดฮิตอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ Hunter x Hunter แต่เรื่องนี้มันก็ยังคงอยู่ในใจของแฟนการ์ตูนในยุค 90 ตอนนั้นนั่นเอง และแน่นอนว่าพอออกสินค้ามาแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการ์ด Union Arena ผมก็จะไม่พลาดที่จะซื้อมาลองสุ่มเล่นสักครั้งหนึ่งครับ อย่างน้อยสักหนึ่งกล่องให้มันรู้กันไปว่าเราจะมีโอกาสได้อะไรดีๆไหม ได้อะไรดีๆของผมเนี่ยก็คือ ผมไม่คาดหวังถึงขั้นแบบพวกลายเซ็นหรือการ์ดอะไรที่ว่าเป็นแบบคนพากย์หรือคนเขียนนะเนี่ยมาเซ็นสดให้เป็นใบแล้วแบบเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้คาดหวังถึงขั้นนั้น แต่อย่างน้อยเนี่ยผมเปิดหนึ่งกล่องเนี่ยอยากให้เป็นตัวละครที่ผมอยากได้เนี่ยออกมาเยอะๆเป็นการ์ดหายากก็พอแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างเรื่องนี้ผมจะชอบพี่เอเป็นพิเศษในยุคนั้นคือคลื่นมังกรดำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโหมันโคตรเท่อะตอนนั้น แล้วยิ่งผมเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนมังกรอยู่แล้วด้วย แล้วไอเนี่ยมันดันแบบปล่อยมังกรออกจากแขนได้ มันจะทำให้เราคลั่งไคล้ขนาดไหน ส่วนคุราม่าก็จะเป็นตัวละครที่แบบสาวๆชอบนะครับ อย่างตอนนั้นพี่สาวผมดูผมก็ชอบแบบคุราม่ามากที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นแบบหนุ่มหน้าสวยหล่อ โอเคครับ ก็ ให้ดูหน้าตากล่องประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรมาก เรามาเริ่มลุยข้างในกันเลยดีกว่า มาครับ สำหรับ 1 กล่อง Union Arena เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 16 ซองด้วยกันนะ ก็คือเปิดลุ้นกันมันเลยทีเดียว ส่วนหน้าตาซองทุกซองก็คือเหมือนกันหมดครับ อันนี้ให้ดูหน้าตาก่อน หน้าตาซองก็ถือว่าทำออกมาสวยนะ เป็นลายเดียวกันหมดทุกลายนี่เราก็จะเห็นนี่เอเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงปึ๊บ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 เห็นนี่เอพร้อมกัน 7 คน เอาละครับเพื่อนๆมาเริ่มลุยกันเลยดีกว่าหลังจากแกะซองกันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยมาครับซองที่1ครับปึ๊บ ใบแรกเจอไอ้เจ้านี่ไอ้ที่จำชื่อไม่ได้ไอ้ที่มันกินผลโมโมทาโร่อะแล้วมันจะแปลงร่างอะก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่วาฮิเอจะเอาชนะได้เนี่ยคือหืดขึ้นคอเหมือนกันนะดาบก็ฟันไม่เข้านะตอนมันแปลงร่าง เจอโกเอนมา อันนี้อย่างเท่ท่าดาบเพลิงนรก เฮ้ย คุณผู้ชมเราเจออะไรแวบๆครับเฮ้ยโอ้อันนี้ซองแรกก็เล่นเราเลยครับเป็นอะไรเนี่ย SR เป็น SR Parallel ครับเป็น SR ดาวนะครับเดี๋ยวมาลุ้นว่าเป็นของใครสีม่วงๆมาครับ โอ้ เฮ้ยสวยได้ตัวละครที่อยากได้เลยจะบอกว่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่เราจะอวยตัวละครผู้ชายใช่ไหมแต่ถ้าจะมีตัวละครผู้หญิงก็คือมีเกนไคนี่แหละที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่เท่มากๆและยังมาในเกนไคเวอร์ชั่นเยาว์วัยด้วยก็มีหลายฉากมากๆนะถ้าจะให้พูดถึงเกนไคเนี่ยตอนที่แบบเร่งพลังแล้วกายเนื้อกลับไปเป็นตอนเด็กตอนสาวอย่างเงี้ยคนเห็นนี่หลายคนนี่คือแบบตะลึงเลยทีเดียวโหเพื่อนๆเรียกได้ว่าผมเปิดซองแรกมานี่คือมีอึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียว ผมสุดยอดทำเอาซะแบบว่าไปผมปิดคลิปเลยดีกว่า <laughs> ล้อเล่นครับมาเราต้องมาเปิดกันต่อ เดี๋ยวค่อยมาเช็คราคาใบนี้ดูตอนท้ายคลิป มาเปิดซองที่2กันเลยครับ มา นี่ครับก็เจอกับแก๊งสามชา <laughs> แก๊งนี้เป็นอะไรที่ถูกหลอกมาแข่งขันนะโดยแบบอาจารย์กำลังป่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนหลอกให้ไอ้พวกนั้นมันก็เลยเอายาให้กินให้แปลงร่างให้ต่อสู้ อันนี้ก็คือคนที่กลางเขตอาคมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีนะในยุคตอนนั้น อุราเมชิครับ นี่เรียโคเนี่ยไอตัวนี้แหละที่มันหลอกให้พวกนี้คือกินยาเข้าไปแล้วเราก็เจออะไรแวบๆด้านหลังแล้วครับ1ซองนี่มี9ใบนะครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันอ๋ออันนี้เป็นระดับแรครับโอ้ยแต่แรก็วิงวิงนี่นะปึ๊บ โอ้ปืนวิญญาณอย่างเท่อะสวยมากด้วยแยกไว้เลยมาครับเริ่ม ซองที่3กันเลยครับ อันนี้คือตัวละครร้ายอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากคาราสึนะคือมันแบบเท่เท่เกินอะตอนที่สู้กับคุราม่านี่อย่างมันเลยมีพลิกกันไปพลิกกันมาครับ แล้วก็อันนี้ฮิเอเวอร์ชันยังเป็นเวอร์ชัน Y2K ยังเป็นเด็กเกเรอยู่ครับ อันนี้เวอร์ชันดีโอ้มาติดกันเลยเวอร์ชันดีนี่คือหล่อขึ้นเยอะอันนี้เวอร์ชันยังเกเรอยู่ นี่เจ้าบูน่ารัก เจอฮิเอแล้ว อันนี้โทมุโร่ครับแล้วเราก็จะเจอการ์ด rare ครับ โอ้เท่ว่ะคาราสึเวอร์ชั่นถอดหน้ากากเรียบร้อยแล้วผมก็จะแปลงร่างเป็นสีทองเขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าที่เขาใส่หน้ากากก่อนหน้านี้มันเป็นการแบบกักพลังเอาไว้ เดี๋ยวมันจะแบบระเบิดระเบ้อเกินไป เขาก็เลยกักเอาไว้แล้วก็นั่นแหละมีการปลดปล่อยขึ้นมาก็เลยแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซยา นะครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวคนละเรื่องนั่นแหละครับก็อันนี้เป็นคาราสึเวอร์ชั่นเท่ๆการ์ด rare ครับ มาต่อซองที่4กันเลยครับ มา นี่เจอไอ้ตัวนี้ตัวที่คุราม่าเคี่ยนอย่างรวดเร็ว นี่โบตันครับอีกหนึ่งสาวน่ารักจากเรื่อง กัวบาระ อันนี้ฉากปล่อยพลังคืนสะท้อนอัดคืนไอ้เจ้านั่นน่ะจำชื่อไม่ได้แล้วชิชิวากามารุที่มันหล่อๆแล้วอยู่ดีมันก็แปลงร่างเป็นปีศาจเหมือนกับตอนนั้นใครก็มองว่าดูน่าจะล้มเกนไคได้ไม่ยากแต่ปรากฏว่าเกนไคใช้คลื่นสะท้อนกลับ นี่อันนี้สนาม ปึ๊บแล้วเราก็เจอการ์ด rare ของน้องโบตันนั่นเองครับแวบๆเนี่ยสวย ซีรีส์นี้ผมชอบอย่างคือการ์ด rare นี่คือสวยมากเขาทำแบบดีมาก จินเจ้าพายุอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่ผมชอบแต่ตอนหลังก็เป็นเพื่อนพระเอกก็แหละอันนี้อุราเมชิเวอร์ชั่นเพิ่งตื่น ชุดสกุหุยเราเจอการ์ดอะไรอีกแล้วเพื่อนๆเป็น SR ครับเห็นนกนี่เหมือน spoil เลยนะเห็นนกมาแล้วปึ๊บ เฮ้ยสวยอะ box นี้นี่เหมือนรวมตัวละครสาวสวยมาเป็นการ์ดหายากเนี่ยอันนี้คือน้องยูกินะนะครับเป็นน้องสาวของฮิเอที่คุวาบาระเนี่ยหลงรัก มาต่อซองที่6กันอย่างรวดเร็วครับ โทมุโร่ครับ น้องกรรมการ นี่อาวุธปีศาจ3อย่าง คาราสึ อันนี้ก็คาราสึแล้วกำลังชี้หน้าผากว่าเจ้าจงใช้ความคิดต้องใช้สมองในการต่อสู้ ปึ๊บเอาละครับเราจะเจอการ์ดอะไรแวบๆอีกแล้ว เพื่อนๆเป็น SR แล้วครับมาดูว่าจะเป็น SR ของใครปึ๊บโอ้นั่นไงเฮ้ยซองนี้ผมโคตรฟินเลยบอกตรงเราได้ตัวละครสาวๆไม่พอเราได้ตัวละครที่เราโอชิด้วย <laughs> ตัวที่เราอวยก็คือเนี่ยฮิเอนะครับตัวโปรดเลยอย่างเท่อะนี่ถ้าเป็นท่าชักดาบหรือปล่อยคลื่นมังกรดำนี่จะเท่กว่านี้อีก มาต่อซองที่7อย่างรวดเร็วครับเปิดมา6ซองนี่ก็คือฟินไปหลายใบเหมือนกันนะ อันนี้เจ้าดาบน้ำแข็งโทวะหรือโทยะนี่แหละอันนี้เกนไคเวอร์ชั่นดูถูกอุราเมชิ แล้วเราก็เจอกับโง่หล่อคุรามะเวอร์ชั่นหล่อเวอร์ชั่นแปลงร่างเป็นปีศาจจิ้งจอกนี่คือตอนนั้นอ่ะตอนที่ดูอนิเมะเนี่ยเราแบบขนลุกเลยนะตอนที่เห็นแบบคุรามะแปลงร่างเป็นปีศาจจิ้งจอกครั้งแรกทำเอารู้สึกว่าเอาแล้วไงคู่ต่อสู้นี่คือมึงโดนแล้วแหละยังไงก็ไม่แพ้แน่นอนพอเห็นคุรามะแปลงร่างเป็นปีศาจจิ้งจอกแบบนี้โยโคคุรามะก็สำหรับเรื่องนี้ <laughs> ผมคิดว่าเรามีการพูดคุยกันเนื้อเรื่องขนาดนี้เนี่ยคงไม่มีใครมาคอมเมนต์ว่า spoil <laughs> ที่มันตั้งแต่ก่อนปี 2000 อีกนะ พี่ผมยังไม่ได้ดู พอเริ่มเปิดหลายซองนี่เริ่มเจอการ์ดซ้ำแล้วนะอันนี้การ์ดจินเจ้าพายุกำลังจะใช้หมัดพายุ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากสุดเท่เหมือนกันคือตอนนั้นเนี่ยผมดูแล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่อึ้งเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ทีมเนี้ยคือมันเปิดตัวมาเหมือนว่าจะเป็นทีมที่เก่งมากทุกคนใช่ไหมแต่พอ ไอ้ที่มันโดนฮิเอล้มภายใน3วินาทีเนี่ยอย่างท่าเนี้ยฮิเอแทบจะไม่ได้แทงดาบเข้าไปเลยนะเหมือนแค่ปล่อยดาบออกจากมือ <laughs> แล้วมันก็ทิ่มทะลุนะฮิเอคือโชว์เท่มากตอนที่เจอกับทีมนี้และเรามาเจอครับการ์ดเฮ้ย SR อีกแล้วครับนี่อยู่นี่อะไรนะนี่คือ SR เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นของใครเป็นของโอ้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราก็ชอบเหมือนเดิมตัวร้ายเป็นตัวร้ายที่ตอนหลังกลายมาเป็นเพื่อนพระเอกตอนที่เริ่มสู้กันเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ร้ายนะจินเจ้าพายุเนี่ยสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยก็คือเริ่มชื่นชอบอุราเมชิขึ้นมารู้สึกว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ไปยองไม่ใช่ไปยอง <laughs> ประลองศึกจริงไม่ใช่ ประลองศึกโลกปีศาจนั่นแหละครับผมก็จะไปเจ้ายุทธภพแล้วอันนั้นดราก้อนบอลนะ <laughs> ไปแล้วเนี่ยผมนอนน้อยอย่างเงี้ยก็ได้ SR มาแล้ว3ใบด้วยกันครับ แล้วก็เป็น SR Parallel อีก1ใบ มาครับต่อซองที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะซองที่8ครับ อันนี้ตอนที่พระเอกกำลังจะเอาจริงนะครับก็ถอดที่มัดมือไว้แล้วก็โยนใส่พื้นดังตุ้ม นะครับเหมือนถ่วงน้ำหนักไว้ไม่ใช่อันนั้น <laughs> อันนั้นมันพิโกโลนี่ ผมนี่ก็ปนกันไปเรื่อยเอาละครับนี่ครับโอ้อันนี้เป็นการ์ด rare ที่เท่มากๆเพราะว่ากลัวว่าวาระกำลังจะเฉิดฉายนี่ โหสุดอะสุดเท่อะอันนี้คือการ์ด rare เฉยๆนะยังสวยขนาดนี้ มาครับต่อครับเอาเป็นว่าจำไม่ได้แล้วซองที่เท่าไหร่เปิดเอามัน เนาะติดตัดไม่ดี และเราก็เจอกับการ์ด rare ฮัวบาระอีกแล้วนี่อันนี้ตอนกำลังจะปิดฉากธงโลกคนน้องครับใช้อาวุธใหม่มาจากโทวะหลังจากที่โทวะเนี่ยคือแพ้แล้วก็เป็นคนดีเรียบร้อยแล้วเอาอาวุธปีศาจให้ฮัวบาระเนี่ยคือใช้พลังวิญญาณได้เต็มที่เลยดาบออกมาใบเบ้อเริ่มแล้วก็ฟาดป้าบนะครับจบเกม มาต่อซองที่11ครับ เอาละครับนี่อันนี้คือฉากสุดเท่ของฮิเอฉากหนึ่งกำลังจะเอาผ้าพันแผลออกจากมือแล้วก็เตรียมจะปล่อยคลื่นมังกรดำ <laughs> เจอการ์ดเคโกะแล้วเคโกะเวอร์ชั่นทำท่าจะยิงปืนวิญญาณใส่อุราเมชิแล้วบอกว่าอย่าแพ้เชียวนะนายต้องรอดกลับมาให้ได้ฉันพร้อมจะรอนายอยู่ถ้านายกลับมาฉันจะให้หอมแก้มทีนึง <laughs> อันนี้ผมเติมเอง ปึ๊บแล้วเราก็เจอกับโอ้การ์ดเท่ๆของฮิเอแล้ว เท่จัดมาต่อครับ ซองที่12ครับ ไม่แน่ใจว่าจะเหลือการ์ดหายากให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะเพราะว่าออกมา4ใบแล้วนะ SR ปึ๊บ แล้วเราก็เจอการ์ด rare ของบุอิชายหนุ่มที่ตอนแรกคือไม่พูดไม่จาอะไรเลยแล้วพอมีโอกาสได้พูดทีหนึ่งนะครับก็เขาก็บอกว่าเขาคือผู้ชายที่เสียงทุ้มต่ำก็คือเป็นตอนที่เขาบอกว่าเขาต้องเอาจริงแล้วก็คือถอดเกราะก็หล่นใส่พื้นดังตุ้มตุ้มเป็นการกักพลังตัวเองเอาไว้เหมือนเดิม นะครับซองที่13ครับ อันนี้ฉากคาราสึกำลังจะเล่นคุราม่านะครับกำลังจะปล่อยระเบิดอย่างรัวๆวันนี้พระเอกตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยตอนที่ยังไว้ผมทรงนักเลงอยู่อันนี้ลินคุนะครับ เจ้าลูกข่างโยโย่ เอาละครับ แล้วเราก็เจอกับอย่างอันนี้เป็นคุราม่าเวอร์ชั่นกำลังจะใช้แส้กุหลาบ ปึ๊บแล้วเราก็เจอคุราม่าเวอร์ชั่นการ์ด rare ครับ ดีนะเนี่ยพวกเท่าที่ผมเปิดดูคือการ์ด rare หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือการ์ดไม่ค่อยซ้ำเลยที่ซ้ำก็คือจะมีแค่การ์ดธรรมดาซองที่14ครับ เอาเพื่อนๆเราเห็นอะไรแวบๆด้านหลังนี้แล้วเราจะตื่นเต้นไปเองไม่ได้เราต้องมารอชมพร้อมกันอันนี้ฉากปิดฉากครับตอนที่คุรามะเนี่ยเจอกับทีมแรกเลยนะแล้วทีมแรกเนี่ยก็คือตอนนั้นอ่ะไอ้เจ้าเนี่ยมันก็ยั่วโมโหว่ามันจะไปเล่นงานแม่ของคุราม่าแล้วคุราม่าเนี่ยก็คือยอมปล่อยให้ซ้อมให้อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งคุราม่าก็ใช้สมองอันชาญฉลาดโดยการฝังเมล็ดพืชโลกปีศาจเอาไว้ให้มันดูดกลืนเต็มร่างกายแบบนี้ เป็นการเอาชนะที่แบบพลิกล็อกแล้วก็ใช้สมองได้ดีมากๆ เอาละครับเรามาดูว่าการ์ดใบสุดท้ายนี้คือไทยอะไรครับเป็น SR ครับมาดูว่าจะเป็นตัวละครที่ชอบอีกหรือเปล่าปึ๊บ ไม่ถึงขั้นตัวละครที่ชอบนะเป็นธงโระคนน้องครับก็ได้การ์ด ระดับ SR มาถ้าสมมุติว่าออกทุกใบแล้วมันเป็นตัวละครที่เราชอบหมดเลยมันก็เกินไป ต่อซองที่15ครับมาปิดท้ายกันคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรให้ลุ้นแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ ใบด้านหลังนี้คือ มันชอบติดกัน เฮ้ยโหได้ SR เยอะอะ ผมนึกว่าจะจบแล้วเนี่ย นี่ครับได้ SR ระดับ คุวาบาระนะครับกำลังจะใช้ดาบฟันวิญญาณตี อย่างเท่เลย อันนี้ซองที่16มาปิดท้าย แล้วก็เป็นฉากที่ตัวร้ายเนี่ยสุดหล่อกำลังจะใช้ผ้าคลุมล่องหน กำลังจะใช้ผ้าคลุมวิญญาณนะครับเล่นงานเคนไคก็เป็นอีกการต่อสู้หนึ่งที่ผมชอบมากๆนะการต่อสู้ของคนเนี้ยรู้สึกจะชื่อชิชิวากามารุกับเคนไคครับสู้กันมันมากจนสุดท้ายเคนไคเอาชนะด้วยกลยุทธ์ไปได้ตอนจบโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คราคาการ์ดใบนี้กันดีกว่าว่าจะโหดประมาณขนาดไหนโอเคครับเพื่อนๆก็เช็คราคามาเรียบร้อยนะ ใบนี้ก็ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เยนนะ แล้วก็สำหรับพวกการ์ดระดับ SR เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นการ์ดที่แพงอะไรแต่ว่ามันสวยดี ค่าเฉลี่ยต่อใบเนี่ยก็มีตั้งแต่300 เยนจนถึง 700-800 เยนซึ่งผมได้มา5ใบก็น่าจะตกประมาณอย่าง5ใบเนี้ยถ้าเราไปหาซื้อก็น่าจะมี 2,000 ถึง 3,000 เยนอยู่ถ้าจะได้นะรวมกับของราคาของเกนไคเนี่ยก็เลยแล้ว 5,000 กว่าเยนแล้วก็คือถือว่าคุ้มแล้วครับสำหรับกล่องนี้เพราะว่าผมซื้อมาแค่ 5,280 เยนเท่านั้นเอง แถมได้แท็กฟรีด้วย <laughs> ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับแค่การ์ดระดับ SR เนี่ยราคาก็คือเกินคุ้มแล้ว ยังไม่รวมการ์ด rare สวยๆที่เราได้มาอีกมากมาย ก็ยังไงเพื่อนๆที่เข้ามารับชม EP นี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมก็ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาด EP แกะกล่องแบบนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคออนิเมะเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันไม่แน่ว่าคลิปไหนเนี่ยถ้าเกิดคุณพลาดดูไปเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่คุณแบบกำลังหาข้อมูลหรืออยากซื้ออยู่ก็ได้นะครับก็เลยไม่อยากให้พลาดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันก็ได้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าครับไปแล้วสวัสดีครับ